แม่สอนน้องเฉยๆลูกว่าโทรศัพท์ของใครแบตหมดก็ต้อง คนนั้นห้ามเอาของคนอื่น ของใครของมันนะคะ แม่แบตหมดแม่ก็จะไม่ดูของลูกเพราะว่าของแม่
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเกมเดิม จะเล่นโบนัสเกมเหรอไม่เอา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  หมูเกมนี้ไม่ได้เล่นนานเลยอะต่อกันเลเวล7เลเวล10นี้ได้ใบบัวนะเนี่ย
น้อง
เฮ้ยเดี๋ยวนะเลเวล8เจอซอมบี้ดิสโก้
น้อง
รู้จักรูปไม่ดูออกเลยซอมบี้ดิสโก้
พี่วันไหนไหม
พี่ภูไม่อันไหนครับ
วันก่อนน่ะพี่ปูซื้อมานี่
เฮ้ยอะไรวะ
ซื้อมา
โอ้โหมาตอนให้เลือก
ไม่ทดลอง
เอาตัวใหม่มา นี่ด้วย ขวางระเบิดอีกแล้วก็ ตัวนี้
ไม่มียาวมาเหรอ
ถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวเริ่มต้นมันจะเป็นยังไงอยากรู้อ่ะ อยากรู้อ่ะ ถ้าไม่มีตัวเริ่มต้นมันจะเป็นยังไงวะ
ทำไงต่อไปพ่นจมูกแล้ว
เฮ้ยเราก็วางตัวนี้เลย
ไปล้างหน้ากวนปากแล้วก็หยอดตาแล้วก็เสร็จ
ดี
แล้วนะ
ดีมากอ่ะ
แต่แบ่งให้หนูด้วยนะ
ครับผม
แบ่งเหลือแค่4%ถ้าเราไปชาร์จด้วยแต่หนูก็รอนะ
โอ้โหทำไมซอมบี้มันมามุมล่างวะ
จะได้อยู่
สวยแล้ว เออทานตะวันขอบคุณขอบคุณขอบคุณ เออมา อย่าหดตัวนะ อย่าหดนะ อย่าหดตัวนะฆ่าซอมบี้ให้ไวก่อนที่มันจะมาถึง2บล็อก โอ้โห มามุมล่างอีก มันมาเถื่อนจัง โอ้โห สวยละ การอ๋อเข้าใจละ มันต้องเริ่มใหม่
พ่อไปอาบน้ำ
มา
เฮ้ย
กลับแล้ว
มาเริ่มเกมใหม่ เอาไอ้โบ้งนี่สำคัญ เห็นสะกดจิตเหรอ
คาปิบาร่าดิ
ตัวเริ่มต้นเนี่ยสำคัญที่สุดแล้ว
เปิด สองละ คาปิบาร่าอยู่ที่
เคมาก็น่าจะไหว
หนูสั่งเปิดเขา
ใช่ครับ ทำไมหนูจำได้อ่ะ
มา
สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
เอาเร็วข้างไหนก่อน ข้างซ้ายหรือข้างขวา
เปิดเขา
ศึกษา
ข้างขวา
เขียว
ได้
ผมว่าซอมบี้มันมีสิทธิ์มามุมเลนสองมากเลยนะเลนสองเลนสอง
ข้ามมา เอ 9ถือว่าไม่เจ็บ
เลนสองซอมบี้มันจะมา มาแล้ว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 
หนึ่ง
เอามาเลนบน
สอง
สาม
สาม
โห
สี่
ทำไมโลงศพมันเยอะจังวะ
สามก่อน
สาม
สี่
สี่
ห้า
โลงศพมันเยอะมากเลยอะ
เจ็ด
หก
เจ็ด
หก หกก่อนสิ
เจ็ด
หก หก
อดนานจัง
โหยหนูอ่ะ เจ็ด
โอ้โห
แป ด
มันเถื่อนจังวะ
แปด เก้า
มันยากลำบากเนาะ
เก้า พ่อมาสิบสิพ่อมาสิบสิพ่อมาสิบสิ
ก็
อ้าวลืมตาทำไมไม่ใช่สิบก่อน
10
ไม่เช็ดตา
ตัวเช็ดนิดนึง
วางตัวโอ้ยตรงนี้มาอีกตรงนี้มาอีกวางระเบิดไปวางระเบิดไป
มันไม่เช็ดแล้วไม่เช็ดปล่อยปล่อยเดี๋ยวตาเจ็บเดี๋ยวตาเจ็บ
น่าจะช่วยได้ดี
ก็จะหาย
วางระเบิดไปวางระเบิดไป
หมอนับได้ไหร่นะ
ฉี่ธันวา
มา
นานนานจนลืม เพิ่งจะเดือน10
เรามีระเบิดอยู่
ดูสับ ดูไปดูแฟนตัวเองนะข้างหลัง
มันต้องกลัว
เขาเรียกเคสไม่ใช่แฟ้มเคสโทรศัพท์
เฮ้ย สวยแล้วมันมาตัวนี้
เคส
เคส
ไม่ใช่แฟ้ม
โอ้มันก็ยิงไก่นะเนี่ย
เคสอะไร เคสอะไร
เคส เคสใส่โทรศัพท์
เคสอะไร
มาวางระเบิดหน่อยวางระเบิดหน่อยวางระเบิดหน่อย
โอ้เปื้อนหมดเลยเคสอะ
โหแต่ว่าเลนนี้มันยังไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย
เคสมาเกิด
ไม่ใช่เคสเคส กรอบเนี่ยกรอบโทรศัพท์ไม่ใช่เคส
โอเค
โทรศัพท์ของพ่อชื่อว่าเกส
เคฟ โอเค
โอ้ยเดือดชิวเลย เนี่ยมัน
อีละ
อยู่นานเลย
โอ้โห
เยอะจริงๆเลยนานแล้วเป็นเดือนแล้วเนี่ยเพิ่งจะใช้
โอ้โห
เอ้า
โลงศพมันเยอะมันวาง unit ไม่ได้ โอ้
ค่ะ มันวางในตัวกินไม่ได้ใช่
เจ๊ เออ
หายเลยเพิ่งจะมาเมื่อวาน
มันวางไม่ได้ว่ะ
แล้วมันหาย
เพราะว่าลงศพเต็มเกินไปใช่
เออมันวางอะไรไม่ได้ดิ
โอ้เส
ระวังตัวนี้ไว้หน่อยโหด้านบน เฮ้ยมันกิน
พี่ปูก็ให้มัน
พรุ่งนี้ไม่ต้องทำอะไรถึงเก็บ
ก็ ให้ตัวนั้นมันกินไปแล้ว
พี่ต้องวางระเบิดทุกซอก
ให้ตัวนั้นมันกินไปแล้วซอมบี้ก็เดินเข้าไปในบ้านแล้วก็โดนรถถังเหยียบแค่นี้
เฮ้ยไม่
แค่นั้น
อ้าวมัน
แค่
ผีจะให้รถถังมันเหยียบเพื่อถ้ารถถังมันเหยียบเราก็มัน
ให้
ของตอนเช้ากว่าจะเสร็จทุกอย่าง
จะใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะ
เอาก็ครั้งเดียวไง
โอ้โห
ถ้ามีสองคนก็ยัง
ครั้งเดียวเราก็จัดการเลย
เหมือนหน้าที่กัน
นี่ดีกว่า
แล้วก็กลัวไม่ทันนี่ก็กลัวไม่ทัน
พลังวิเศษ
โอ้โห นี่วางเห็ดสะกดจิตไว้หน่อย
พรุ่งนี้จะไปเร็ว
มันจะมาตรงไหนเราก็วาง มาไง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  เห็ดสะกดจิตไว้ตรงนี้แหละ
การเล่นเกมกับเพื่อนเสียงดังๆตอนอยู่ บ้านป้าติ๊ก ตอนอยู่ม.1ใช่ไหม
เอ็ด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 โอ้อ้าวอ้าว
อยู่ป .6 ใช่ไหม เล่นเกมแล้วหัวเราะเสียงดังๆ กำลังเชื่อว่า มีพวกอะไรนะพวกอะไรนะเพื่อนเขา
โอ้ไม่มันมาแล้ว
อันเก่าของหนูมันใสใช่ไหมแม่
เพื่อนเขาที่อยู่
แม่
นี่ช็อตยิงไปหน่อย
เคสโทรศัพท์หนูอันเก่ามัน
ตอมอะไร
ใสใช่
เพื่อนอะไร
แม่ เคสโทรศัพท์โอ้ยก็หนูก็เคส
อะไรลูก
โอ้โห
โทรศัพท์หนู
สวยจัดจัด
อันเก่าอะมันใสใช่ไหม
ครับ ครับมันเป็นสายแต่มันพังแล้วลูก
เพื่อนตีกัน
โอ้โห Final Wave นี่ต้องแพ้แน่ๆ Final Wave อะ
ส่วนอันใหม่ไม่ใสใช่
ไม่เกี่ยวกับ
ครับ
ตุ่มอะไรเนี่ย ตุ่มมันไม่เป็นฟอง
นี่สะกดจิตซอมบี้กลับไป
ไม่มีพวกอะไร
นี่เลย
ใช้แบตได้หน่อยแม่แบตเหลือแค่
เยอะ
ครับครับ
แบตเหลือแค่เท่าไหร่แบตเหลือเท่าไหร่
4%
โอ้แบตเหลือ4 เซน
ใส่นี่มองนี่ ที่ใส่นี่มันดำๆนี่ก็เห็น
ไม่อยากเล่น
โอ้โหระเบิดระเบิดระเบิดมาหน่อยระเบิด
คาปิบาร่าอยู่ไหน คะบิบาร่าคาปิบาร่า เฮ้ย พี่บู
เรียบร้อยโดนระเบิดฮะ
ปุ๊บปิดตัวสีม่วง
นี่ดัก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 
และแน่มันโดนเห็ดที่มันเป็นสายลุมซอมบี้ก็เดินช้าใช่
ทำอะไรไม่ได้หรอก
ใช่ไหม
ฮะ
และแน่ซอมบี้โดนเห็ดที่เป็นสายลุง โดนปุ๊บเดินช้าใช่
มันไม่ได้เดินช้าคือมันจะเปลี่ยนฝั่งเลย
ที่ผีประตูมา
มันไม่ใช่ผีประตู
ผีอะไรอ่ะ
ผีอะไรก็ไม่รู้
นี่ไงพี่บอกผีประตูเนี่ยผีประตู
วันหลัง
เนี่ยผีประตูเนี่ย
ทุกคนผมรู้สึกว่าผมจะแพ้นะครับ
ฮะ โอ้ยปวดหัว
ได้แล้วเราต้องวางให้ไอ้ซอมบี้ผีประตูมันมากิน โอ้โหมันเริ่มแบบ
นั่นไง
เรียบร้อยวางเห็ดกดจิตไป วางระเบิดสักหน่อย Final Wave แบบมันโหดรู้ Final Wave มันโหด ก็ไม่อยากจะพูดหรอกมันชนะไม่มันแพ้แน่มันแพ้ แน่ๆคือ Final Wave อะครั้งที่แล้วมันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ แต่ครั้งเนี้ยโอ้โหเต็มยศอะ จับสังเกตหน่อยว่าตรงไหนจะชนะไม่เห็นมีเลยอะว้า
ใครมาใครมาใครมา
อ๋อบุ๊กปิ๊กปิ๊กโอ้ย ปีไง มิดเอ็นโอ้ย
อยู่ไหนเนี่ย
เอาเห็ดให้มันกินหน่อย อ้าว หดตัวลงเฉย
ไม่หยุดที่อะไรหรอก
แล้วมันก็เข้าบ้านไหมล่ะ
เข้าพี่ว่าเข้า
แต
ยังไงก็เข้า
่เราก็ยิงซอมบี้ข้างบนก่อนดิ
ส่งลูกมันไม่เท่าไหร่
แล้วค่อยยิงข้างล่างข้างล่างมัน
โอ้ ย
ก็ไปนู่น
มันจะแพ้เฮ้ยโอ้โหเสียรถตัดหญ้าเรียบร้อย มันคือรถตัดหญ้ามันไม่ใช่รถถังพีท
เราตัดหญ้า
โอ้ยเสียรถตัดหญ้าอีกแล้ว เฮ้ยดูนะชนะเหรอเฮ้ย ได้ แล้ว ตัวอะไรเนี่ยขอดูหน่อย
อ่านชื่อไม่ออก
อะไรวะ
อะไรวะ
เอา
เอา
พีทไม่ต้องพูดหรอกว่าอ่านไม่ออกพีทก็ต้องอ่านไม่ออกอยู่แล้ว พีทยังไม่ได้เรียนอ่านหนังสือ ออกเลย แล้วภาษาอังกฤษพีทจะรอดเหรอ
ลองอ่านภาษานี่ภาษาดาวอังคาร
อ๋อน้องเป็นคนเยอรมันใช่ไหม
ชื่อแล้ว
สิ่งที่เราได้เมื่อกี้ทุกคนคือ ไอ ไอซ์รูม
อัสลุง
หรือก็คือเป็นเห็ดนะ
มันก็เลยเป็นเห็ด
มันเป็นเห็ดน้ำแข็ง
มันเคย
พี่อย่าพูดตามมันเดี๋ยวมาเสียงมันรับ ถ้าพี่พูดตามอ่ะ เสียงมันจะคูณสองเสียงมันจะซ้อนกันแล้วเดี๋ยวมันจะมีเสียงรบกวน เออเดี๋ยวนะ มันสามารถที่จะ teleport ซอมบี้ให้ไปอะไร ที่ให้ไปที่สแกนอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห ไม่